สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับทีมพี่ติ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับโรคระบาดโควิด -19 ตอนนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าน่ากลัวมากๆนะคะ หลายๆคนก็เริ่มตื่นตัวกันแล้วนะคะ เริ่มมีการกักตุนอาหารมากขึ้น ที่ติ๊กไปซูเปอร์มาก็จะเห็นได้ว่าแบบ อาหารต่างๆของแห้งต่างๆ ตาม shelf วางอย่างเงี้ยมันก็เริ่มโล่งไปเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะติ๊กก็เลยอยากจะแนะนำค่ะว่ามันมีอาหารอะไรบ้างนะคะ ที่คนส่วนใหญ่กักตุนเอาไว้ หรือว่าอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นาน และที่สำคัญนะคะ แค่เราเลือกนิดนึงนะคะ เราก็จะได้อาหารที่เก็บได้นานด้วย แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ติ๊กก็อยากจะมาแนะนำคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่ รักสุขภาพแล้วก็มีเป้าหมายที่จะลดน้ำหนักอยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ในหมวดของผลไม้สดนะคะติ๊กก็แนะนำเป็นพวกแอปเปิลไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดงหรือว่าแอปเปิลเขียวก็สามารถทานได้นะคะ พวกแอปเปิลเนี่ยนะคะมันก็ มีแหล่งวิตามินที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะคะ ก็จะเลือกผลไม้ชนิดนี้มากิน เพราะทำให้รู้สึกอิ่มนานนะคะ แล้วก็ไม่หิวจุกจิก แล้วก็สามารถทานเพลินๆได้ทั้งวันนะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นพวกสาลี่ค่ะ สาลี่นะคะ เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานต่ำนะคะ ด้วยความที่มันเป็นผลไม้ที่น้ำเยอะนะคะ ก็สามารถกินได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวกฝรั่งนะคะ ก็ฝรั่งนะคะมันก็จะมีพวก carb พวกไฟเบอร์ค่อนข้างที่เยอะๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราอิ่มนานที่สำคัญนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณเราด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวกแตงโมหรือว่าสับปะรดต่างๆ หรือว่าผลไม้อื่นๆนะคะ ก็จะให้ความหวานที่ค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะมีน้ำตาลเยอะก็ค่อยๆเลือกไปนะคะ ทานได้นะคะ แต่ว่าทานในปริมาณที่น้อยนะคะมาดูในส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นพวกแหล่งโปรตีนต่างๆ แต่ที่ติ๊กไปดูเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ามันจะหมดเกลี้ยงเลยค่ะสำหรับเนื้อสัตว์นะคะ ติ๊กคิดว่ามันหาซื้อได้ง่าย แล้วก็ซื้อแบบสดจะดีกว่านะคะ ก็สามารถไปซื้อที่ตลาดหรือซูเปอร์มาวันหลังก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบอยากซื้อจริงๆนะคะ ติ๊กก็แนะนำเป็นพวกอกไก่หรือว่าเนื้อที่มันไม่ติดมันนะคะ หรืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบว่าเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ที่สามารถเก็บไว้ได้นานพวกฟีดแข็งต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นอกไก่แฮมต่างๆนะคะ เต้าหู้ไข่ขาวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อติดตู้เย็นไว้ได้ ก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะนั่นก็คือพวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นานเหมือนกันนะคะปลากระป๋องนะคะ ก็มีติดบ้านไว้อุ่นใจนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะคะ หรือว่าถ้าใครซื้อไปแล้ว ซื้อไปกินนะคะ เวลากินก็แนะนำกินแต่ตัวเนื้อปลานะคะส่วนน้ำปลากระป๋องเนี่ยมันอาจจะมีโซเดียมหรือว่าน้ำตาลอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำก็คือพวกทูน่าเนี่ยเก็บไว้ได้นานแน่นอน แล้วก็โปรตีนสูงไขมันต่ำนะคะ แล้วก็สามารถเอามาทำได้หลากหลายเมนูมาก ใครจะเอาไปยำทูน่าเอาไปกินกับสลัดก็สามารถทำได้ พวกน้ำพริกนะคะก็สามารถเก็บไว้ได้นานระดับหนึ่งนะคะสามารถเอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าพวกน้ำสลัดเอาไปกินกับสลัดก็ได้นะคะอันนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็ทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็แก้การเบื่ออาหารได้ด้วยค่ะสำหรับในโหมดเครื่องดื่มนะคะแน่นอนว่าสิ่งแรกที่หายเกลี้ยงไปเลยนะคะนั่นจะเป็นน้ำนะคะน้ำสะอาดนะคะแน่นอนว่าคนก็จะกักตุนไว้ในช่วงที่เกิดภาวะฉุกเฉินนะคะเพราะว่าร่างกายของคนเรานะคะก็ขาดน้ำไม่ได้เกิน2วันเนาะเพราะฉะนั้นน้ำก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่หลายๆคนเนี่ยเลือกซื้อกลับไปตุนไว้นั่นเองนะคะอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นพวกนมค่ะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะช่วยให้อิ่มท้องแล้วมันก็สามารถกินง่ายแบบตื่นเช้ามาแล้วก็กินนมอย่างนี้ก็สามารถทำให้เราอิ่มท้องอยู่ได้นานนั่นเองนะคะนมนะคะก็อยากจะให้เลือกนิดนึงนะคะดูที่ว่าเราอยากได้ประโยชน์อะไรจากมันบางคนอยากได้โปรตีนจากนมก็อาจจะเลือกเป็นนมโค 100% นะคะหรือว่าบางคนอยากจะให้น้ำตาลน้อยไขมันต่ำนะคะก็อาจจะเลือกเป็น 0% นะคะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันจะต่างกันที่โซเดียมนะคะถ้าเป็นนมโค 100% เนี่ยโซเดียมจะต่ำกว่านั่นเองแต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะติ๊กว่ามันก็ แล้วแต่เราแล้วกันนะคะว่าเราอยากจะเลือกแบบไหนชอบกินแบบไหนก็สามารถเลือกได้จริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะสำหรับการแบบเลือกนมนะคะส่วนนมกล่องที่ติ๊กแนะนำนะคะก็จะเป็นตัวดีน่างาดำหวานน้อยนะคะซึ่งชอบกินมากๆคือดูจากฉลากหลังกล่องแล้วปริมาณแคลอรี่หรือน้ำตาลดูจะน้อยสุดนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะสำหรับใครที่ติดน้ำอัดลมอย่างติ๊กนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็มีติดบ้านไว้นะคะเพื่อการแบบว่าเบื่ออาหารหรือว่าเพื่อให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมานะคะก็สามารถกินได้ค่ะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัวฉลากทางเลือกสุขภาพหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเจ้าตัวฉลากเนี่ยเอามาติดที่น้ำโค้กมันใช่หรอมันดีต่อสุขภาพจริงๆหรอจริงๆเจ้าฉลากตัวนี้นะคะมันเอามาติดไว้เพื่อที่จะบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันมีน้ำตาลมันมีไขมันมันมี โซเดียมต่ำกว่าปกตินั่นเองนะคะก็เป็นสินค้าทางเลือกเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างเจ้าตัวน้ำอัดลมที่เรารู้ดีนะคะว่ากินไปมันก็ไม่ใช่จะดีต่อสุขภาพนะคะแต่ที่ติดไว้เพราะว่ามันเป็นสูตรแคลอรี่นะคะ no sugar นะคะมันก็ถือว่าเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพเพราะว่ามีปริมาณน้ำตาลที่น้อยกว่าปกตินั่นเองค่ะสำหรับใครที่แบบมีภาวะเครียดหรือว่ามีอาการหน้ามืดนะคะเจ้าตัวน้ำผลไม้พวกนี้มันก็จะช่วยฟื้นฟูให้ร่างกายกลับสู่ภาวะปกตินะคะก็หลายคนก็มีติดบ้านไว้อุ่นใจนะคะแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานถ้าเลือกดูฉลากนิดนึงนะคะแล้วก็เลือกที่น้ำตาลน้อยที่สุดเนี่ยทำให้เรารู้สึกมั่นใจได้มากขึ้นนะคะกับการเลือกน้ำผลไม้ไปกินที่บ้านค่ะ ส่วนน้ำอื่นๆนะคะก็สามารถเลือกได้เลยตามที่ชอบนะคะแล้วก็พยายามดูที่ฉลากเลือกที่ดีที่สุดนะคะอ่านฉลากให้เป็นนะคะเราก็จะสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพให้ผลเสียต่อสุขภาพน้อยกว่านั่นเองนะคะอย่างต่อมาเลยนะคะก็จะเป็นพวกเนยถั่วเนยถั่วมันมีอยู่2ชนิดนะคะสำหรับยี่ห้อนี้มีแบบบดหยาบแล้วก็บดละเอียดส่วนใหญ่ติ๊กก็จะชอบกินบดหยาบนะคะเพราะว่าทาไปปุ๊บมันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีเนื้อถั่วอยู่อะไรประมาณนี้นะคะเอามากินกับขนมปังก็ได้แล้วก็พวกแยมนะคะก็แยมต่างๆสามารถเลือกได้เลยแต่ว่าดูอ่านฉลากให้เป็นอย่างที่ติ๊กบอกเราก็จะสามารถเลือกที่มันดีต่อสุขภาพได้มากกว่านั่นเองนะคะแน่นอนค่ะว่าข้าวมันเป็นอาหารมื้อหลักของประเทศไทยเรานะคะคนไทยก็ส่วนใหญ่ก็กินข้าวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะคะที่ข้าวเนี่ยจะแบบ หมดไปก่อนเลยนะคะก็เลือกให้ดีนะคะสำหรับข้าวไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนใหญ่ติ๊กก็จะซื้อเป็นพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแล้วก็มาผสมกับข้าวขาวไว้กินนะคะถ้าจะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเลี่ยนหน่อยนะคะติ๊กก็จะผสมกับข้าวขาวเพื่อให้มันรสชาติดีขึ้นกินง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็พวกพาสต้าต่างๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้พลังงานให้ carb สูงนะคะแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานนั่นเองรวมถึงพวกวุ้นเส้นมาม่าด้วยนะคะคือปกติพวกมาม่าติ๊กก็จะไม่ค่อยกินนะคะแต่จะเลือกเป็น บะหมี่ผักที่มันเป็นเส้นสีเขียวๆมากกว่าแต่บังเอิญว่าวันนี้มันหมดค่ะมันหายเกลี้ยงไปเลยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบหาซื้อได้ก็แนะนำตัวนี้นะคะสามารถเอามาต้มกินได้ค่ะซีเรียลต่างๆนะคะมันก็ช่วยให้อิ่มท้องแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเน้นเก็บไว้ได้นานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกซีเรียลต่างๆเหล่านี้มันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะตัวที่ติ๊กกินนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะที่แบบมีประโยชน์ค่อนข้างดีแล้วติ๊กกินอยู่นะคะก็รู้สึกว่ามันช่วยในระบบขับถ่ายดีมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคาอาจจะค่อนข้างแพงนิดนึงใครที่สามารถหาซื้อได้ประมาณนี้แล้วก็ราคาถูกกว่าก็สามารถซื้อได้ค่ะขนมปังหมดค่ะไม่มีเลยคือแบบโล่งมากเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะติ๊กว่าถ้าเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถแบบเดินไปเซเว่นใกล้บ้านได้นั่นเองนะคะสำหรับเครื่องปรุงต่างๆนะคะหลายคนก็ถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยต้องเลือกเป็นแบบ low sodium อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าอย่างอื่นกินได้จริงๆอ่ะใครที่แบบมีเครื่องปรุงอยู่ที่บ้านก็สามารถใช้ได้อยู่แล้วนะคะขอแค่ลดปริมาณการปรุงลงนะคะก็สามารถทำให้เราเนี่ยลดโซเดียมได้แล้วไม่จำเป็นว่าต้องซื้อผลิตภัณฑ์ที่มัน low sodium อย่างเดียวน้ำมันพืชนะคะก็เลือกให้ตรงกับการที่เราจะปรุงนั่นเองเราจะปรุงอาหารแบบผัดแบบสลัดหรือว่าแบบทอดนะคะก็จะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายสามารถเลือกได้เลยนะคะที่แนะนำนะคะที่ดีต่อสุขภาพหน่อยนะคะก็จะเป็นพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันปาล์มหรือว่าเป็นน้ำมันที่มาจากพืชทั้งหลายแหล่นี้ก็จะค่อนข้างที่จะดีต่อสุขภาพหน่อยนะคะ อย่างสุดท้ายค่ะก็จะเป็นพวกขนมกินเล่นเนาะแน่นอนว่าโหยเราแบบกักตุนอาหารไว้แล้วบางทีมันก็เบื่อๆอยากมีอะไรที่แบบขบเคี้ยวหน่อยนะคะอันนี้ก็แนะนำเป็นพวกแอลมอนด์หรือพวกถั่วต่างๆนะคะมันก็จะได้ไขมันที่ดีด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็สามารถกินเล่นได้นะคะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตุนอาหารของติ๊กก็รอบนี้ไปซูเปอร์ก็ค่อนข้างโล่งก็เลยถ่ายได้ไม่ครบนะคะแต่ว่าถือว่าประมาณนี้คร่าวๆค่ะที่เป็นอาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็ดีต่อสุขภาพขอแค่เราเลือกนิดนึงนะคะอ่านฉลากให้เป็นมันก็ช่วยให้เราเนี่ยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันดีกว่าตัวอื่นมารับประทานได้นะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะโรคระบาดโควิด19 ก็ถือว่าน่ากลัวมากออกไปข้างนอกนะคะอย่าลืมล้างมือแล้วก็ทาเจลแล้วก็ที่สำคัญนะคะใช้แมสปิดปากกันด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะไว้เจอกันคราวหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย